สวัสดีค่ะ Choroscope ค่ะ วันนี้นะคะหัวข้อของเราก็คือ งานที่กำลังทำอยู่มีโอกาสที่จะได้เติบโตไหมนะคะ เป็นหัวข้อที่ออกจะ serious นิดนึงเนาะโชได้หัวข้อนี้มาจาก เพื่อนนะคะที่มาดูไพ่ด้วยกันล่าสุดเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้เปิดรับ ดูส่วนตัวนะคะ ก็คือเพื่อนเพื่อนขอให้เปิดให้ก็เลยก็เลยเขาเรียกว่าอะไรก็ก็เปิดให้ได้บ้างนะคะกับคนสนิท แต่ว่าตอนนี้ยัง ไม่ได้เปิดรับนะคะ อ่ะในส่วนของกองไพ่ที่ให้เลือกนะคะ มีสามกองเหมือนเดิม เป็น King of Cups King of Swords แล้วก็ King of Pentacles ค่ะ เราจะเลือกเอ่อจะเลือกจากชื่อก็ได้นะคะ รูปภาพบนไพ่ก็ได้ หรือว่าจะเลือกจาก timestamp ก็ได้ค่ะ แล้วไปเจอกันข้างในค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ King of Cups ค่ะ เดี๋ยวจะเอาใบกองออกเลยนะคะ สับไพ่ไปแล้วเหมือนเดิมนะคะ ใบแรกได้ The High Priestess ค่ะ ใบที่สองนะคะ Ace of Cups ค่ะ ใบที่สามได้ The Devil ค่ะ ใบที่สี่ Ten of Swords ค่ะ และใบที่ห้าได้ Seven of Swords ค่ะ หัวข้อของเรานะคะคืองานที่กำลังทำอยู่มีโอกาสที่จะ ได้เติบโตไหม อืม มีดาบสองใบเลยนะคะ อืม อ่ะมาที่ตัวตน ตัวตนของคุณก่อนนะคะ ตัวตนได้ The อ่าได้ The High Priestess คุณ ชอบทำงานคนเดียว ไม่ค่อยชอบทำงานเป็นกลุ่ม ไม่ชอบคนเยอะ ไม่ชอบความวุ่นวายนะคะ ถ้าทำงานคนเดียวจะทำได้ดีกว่างานกลุ่ม เวลางานกลุ่ม เวลาประชุม มีตติ้งสังสรรค์อะไรก็ตาม คุณมักจะรู้สึกว่าน่าเบื่อ คุณไม่ชอบ ถ้าอันนี้เป็นตัวตนของคุณ ฟังต่อค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่ลองเลือกกองอื่นดูนะคะ โชรู้สึกถึงคนที่ชอบทำงานคนเดียวเนาะ อย่างที่บอกไปแล้วก็ คุณเป็นคน ทำ ทำงานแล้วรับผิดชอบในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายได้ดีมากนะคะ เพียงแต่ว่างานมันจะไม่ งานมันจะ ไปเรื่อยๆนะคะ เหมือนถ้าสมมุติในออฟฟิศมีพนักงานอยู่ สิบ คนนะคะ ในแผนกของคุณมี สิบ คน มีหัวหน้าหนึ่งคน คุณจะเป็นหนึ่งในสิบ หนึ่งในสิบที่ไม่ได้โดดเด่นขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้อยู่รั้งท้าย คุณจะอยู่ในระดับกลางๆค่อนขึ้นมาดีนะคะ ไม่ได้รับงานใหญ่ ไม่ได้รับโปรเจกต์ใหญ่เป็นหัวหน้าโปรเจกต์ เมกะโปรเจกต์อะไร แต่ว่า ได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้าให้ทำงานสำคัญสำคัญ นะคะ เพราะว่าเขารู้ว่าคุณมีความรับผิดชอบ แต่ไม่ได้หวือหวา เห็นถึงประมาณนี้นะคะ ทีนี้เนี่ย ความรู้สึกของคุณนะตอนนี้คือ เป็น Ten of Swords คือ มันมันไม่เชิงความรู้สึกมันเป็นแบบสิ่งรอบตัวนะคะเนี่ย Ace of Cups กับ Ten of Swords คุณอยากที่จะ พัฒนานะ ช่วยเห็นถึงคนที่อยากจะเริ่มทำให้ให้มันดี คืออยากที่จะโดดเด่นขึ้นมา อยากที่จะก้าวหน้าในงาน แต่ว่า ด้วยลักษณะนิสัยแล้วอะค่ะ เป็นคนประมาณเนี้ย เป็นคนนิ่งๆเฉยๆ บางทีก็ไม่ค่อยได้แสดงออกอะไร สมมุติว่า มีการโหวตให้ทำโปรเจกต์ใหม่ คุณก็ไม่กล้าที่จะบอกว่าหนูรับผิดชอบเอง หรือว่า เราจะรับผิดชอบเองอะไรเงี้ย ไม่กล้านะคะ จะเป็นแบบ นั่งมองเขา คุยกัน แล้วก็ก็เป็นหนึ่งในคนที่โหวตนั่นแหละ แต่ก็ เหมือนถ้าถ้าในห้องประชุมคุณก็จะนั่งเงียบๆ ฟังเขาคุยอะไรเงี้ยนะคะ มากกว่าที่จะยกมือพูดถามตอบในห้องหรือใน ในที่ทำงานอะไรมากขนาดนั้นนะคะ แต่รู้สึกเห็นถึงคนที่พยายาม แต่เหมือนยังก้าวข้ามผ่าน ความ ความไม่กล้าไม่ได้ คือพยายาม อยากจะเริ่มต้นที่จะพยายาม แต่มันยากจังเลยอะ คือมัน คือคุณไม่ใช่คน ที่ ที่ชอบแสดงออกขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นหลายๆครั้งเนี่ยเลย บางทีอยากที่จะยกมือถาม อยากที่จะ บอกว่าหนูมีความคิดหนูมีไอเดียอะไรใหม่ๆเงี้ย บางที มันไม่กล้า เออ นะคะ เห็นถึงความไม่กล้า เห็นถึงความกังวล ความแบบถ้าเราออกความคิดเห็นไปแล้ว คนอื่นเขาจะเป็นยังไง เขาจะคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ แล้วก็ชมไม่มั่นใจว่าก่อนหน้านี้ค่ะ มันเคยเกิดเหตุการณ์อะไรหรือเปล่า เพราะว่ารู้สึกว่ามันต้องเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเป็นแบบนี้ด้วย ไม่ใช่คุณคิดไปเองนะ มันเหมือนจะเป็นเหตุการณ์ที่กระทบกับคุณ แล้วคุณเลยรู้สึกว่า มัน มันกระทบพอสมควรอะ มันเลย มัน คุณเลยไม่ ยังไม่สามารถก้าวข้ามผ่านจุดนี้ไปได้ค่ะ ทีเนี้ยไพ่เขาก็แนะนำนะคะว่า คือเวลาไพ่เขาแนะนำ The Devil นะ จะจะบอกว่ามันจะมีความไม่ได้เถตรงอะไรนักหรอกนะคะ เพราะว่าคำถามอันนี้เราคืองานที่กำลังทำอยู่มีโอกาสจะได้เติบโตไหม เหมือนถ้าคุณอยากเติบโตอ่ะ มันจะทำอย่างที่คุณทำมาปกติมันไม่ได้แล้ว The Devil นี่คือ เดี๋ยวนะ มันคืออารมณ์เหมือนไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกลน่ะ ไม่ได้ด้วยมนต์ต้องเอาด้วยอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล อืม แบบอารมณ์ใช้มนต์คาถาอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนเคยอ่านเจอเขาใช้คำกันประมาณนี้แหละ เหมือนมันต้องซิกแซกบ้าง มันไม่ใช่จะแบบ คือจะไปทำงานเฉยๆแล้วกลับบ้านไม่ได้ connection มันสำคัญ คุณอาจจะต้องหาเพื่อน อาจจะต้องเปลี่ยนตัวเองหน่อย เอ้ย หาเพื่อนที่มี connection หน่อย ช่วยหน่อยอะไรเงี้ย หรือเข้าหาหัวหน้า เอ้ย แบบถ้าไม่กล้าในที่ประชุม โอเค เข้าหาเดี่ยวๆส่วนตัว พูดคุยหน่อยว่า นุ้ย หนูพร้อมนะ หนูทำได้ หรืออะไรแบบเนี้ย เออ มันจะแบบ มันจะไม่ได้อ่ะ คุณจะอยู่นิ่งๆไม่ได้แล้วนะ เพราะว่า ถ้าคุณนิ่งๆอ่ะ ไปเรื่อยๆอะค่ะ สุดท้ายแล้วคนอื่นอ่ะ เขาก็จะ คือคุณ คุณเข้าใจว่าทุกคนก็ต้องการความก้าวหน้า ต้องการการที่ เอ่อ อยากที่จะขยับขยาย มีโอกาสที่จะได้เติบโตใช่ไหมคะ เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง ถ้าคุณยังอยู่เฉยๆ คุณจะอยู่ที่เดิม แล้วมีสิทธิ์ถูกกระทำด้วย ในขณะที่คนอื่นๆเขาไปแล้ว เขาขยับขึ้นไปแล้วนะคะ ไพ่เลยแนะนำว่าแบบ เออ อาจจะต้องใช้ มันถ้าทางตรงไม่ได้มันก็ต้องซิกแซกหน่อยนะคะ เออ ซื้อขนมไปฝากหัวหน้าหน่อย ซื้อขนมฝากเพื่อนร่วมงานหน่อย แล้วก็เริ่มแบบ พยายามสร้างความโดดเด่นให้กับตัวเองมากขึ้นนะคะ ด้วยวิธีการที่ถูกต้องเนาะ นะคะ การขโมยผลงานอะไรแบบนี้คือโชก็ไม่ได้สนับสนุนนะคะ แต่ว่ามันอาจจะต้องมีการสร้าง connection นะคะ สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจ การพยายามแสดงความคิดสร้างสรรค์ จริงๆคุณมีมีทักษะอะไรพวกนี้เก่งมากนะคะ เพียงแต่ว่าเก็บไว้คนเดียวอะค่ะ เพราะว่าคุณไม่ค่อยกล้าแสดงออก นะ ก็เลยเนี่ยแหละ อยากให้ลองลองปรับ ดูแล้วก็ เออเอียงบ้างแบบไปไปทางแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะก็ชมไม่อยากใช้คำว่าประจบหัวหน้า แต่แบบว่าให้ชมรู้สึกว่าบางทีมันเป็น skill การเข้าสังคมนะ แบบถ้าสมมติเราไปตอนเช้าเราไปทำงานแล้วสวัสดีค่ะโอ้ยวันนี้สวยจังเลยอะไรเงี้ย คือคุณไม่จำเป็นต้องชมแต่หัวหน้าก็ได้แบบชมได้ทุกคนอะ อืมโอ้ยวันนี้เล็บสวยเชียว เออใส่เสื้อสวยอุ้ยงานนี้เก่งจังเลยค่ะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย เออรู้สึกว่า คำพูดพวกนี้มันก็ดีนะคะ เออมันอาจจะไม่ได้แบบว่าดูเป็นการเข้าหาแบบโจ่งแจ้งอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็เป็นการที่แสดงให้เห็นว่าคุณมีตัวตนในแผนก มีตัวตนในในสายงานที่คุณกำลังอยู่ เพราะมันคนมันน่าจะเยอะถูกไหม เออ แต่ถ้าคุณ friendly ขึ้น กล้าแสดงออกมากขึ้นอะไรพวกเนี้ย พอคนเริ่มจำคุณได้อะ ชมมองไปถึงแบบว่าถ้าหัวหน้าจำคุณได้ หัวหน้าเริ่ม รู้สึกว่า เอ้ย คุณเปลี่ยนไปดูน่าจะให้โปรเจกต์ใหม่ๆ ดูน่าจะอะไรเงี้ย ก็น่าจะ ช่วยให้คุณได้รับงานที่ใหญ่ขึ้นได้นะคะ อืม คิดประมาณนั้นเนาะ เพราะว่าใบสุดท้ายเนี่ย เขาบอกว่าถ้าคุณยังเป็นแบบนี้อยู่ นะคะ มันจะยัง อยู่ที่เดิม จะยังไม่ขยับขยายอะไรทั้งสิ้น นะคะ ด้วยด้วยตัวคุณเองเนาะ อืม และและการแข่งขันด้วยในในแผนกการแข่งขันในสายงานนะคะ มันค่อนข้างดูมีการแข่งขันค่อนข้างสูงเหมือนกัน เลยทำให้ไพ่บอกว่าถ้า คุณ ปรับตัวเอง แบบพยายามปรับแล้วก็พยายามเนี่ยเข้าหาแบบใช้เล่ห์กลนิดนึงนะคะ คิด แบบเออมีอะไรประมาณนี้นิดนึงนะคะ เพราะบางทีตรงไปอ่ะมันก็มันก็ไม่ได้หรอก จริงโชก็เห็นมาเยอะนะ บางที คนสนิทหัวหน้าเท่านั้นถึงจะได้โปรเจกต์ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะ คือไม่ใช่หัวหน้าทุกคนที่จะมีความยุติธรรม ไม่ใช่หัวหน้าทุกคนที่จะ ดันลูกน้องอะ่ะ หัวหน้าบางคนก็กักลูกน้องไว้เหมือนกัน เก่งกว่าหรอไม่ให้ขึ้น อะไรเงี้ยมีเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็ยอมรับกันตรงๆว่าในสังคมโลกการทำงานมันมีเยอะมากแบบเนี้ย ดังนั้น ลองดูนะคะโชว์เป็นกำลังใจให้เพราะว่า โชว์เห็นถึงศักยภาพที่เติบโตได้ของคุณนะคะแล้วไพ่ก็แนะนำด้วยว่าให้ลองดูก่อนนะคะ อืม เลยคิดว่าจริงๆมันน่าจะไปได้ ถ้าคุณได้ลองขยับปรับเปลี่ยนดูอะโชว์ว่ามันมันไปได้มากกว่านี้อาจจะค่อยๆขยับดูค่ะหมายถึงว่า ค่อยๆเปลี่ยนดูค่อยๆเริ่มทักคนอื่นค่อยๆเริ่มยิ้มค่อยๆเริ่ม อะไรอะ ไม่รู้ว่าเข้าหาแบบเนียนๆอะลองลองไปเสิร์ชดูนะคะโชก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่า ควรจะเป็นยังไงแต่โชคิดว่าถ้าเมื่อไหร่เราเริ่มมีตัวตนในสายตาของคนอื่นๆมากขึ้นที่ไม่ได้กลืนหายไปกับคนอื่นๆเลยอะไม่ได้กลืนหายไปกับเพื่อนร่วมแผนกอีกเป็น สิบยี่สิบ คนเลยอะ มันจะทำให้ถูกจับตามองแล้วมันจะทำให้ถูกได้ เขาเรียกว่าอะไรได้ เออมันดูมีโอกาสมากขึ้นนะคะ นะคะสำหรับกองที่หนึ่งก็ เป็นกำลังใจให้นะคะลองดูเนาะไพ่เขาก็แนะนำมาค่อนข้างชัดเลยเชหวังว่า ปีนี้ปีหน้านะคะคุณก็จะได้มีโอกาสได้เติบโตในสายงานที่คุณทำนะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สองนะคะ King of Swords ค่ะเดี๋ยวเราจะเอาไพ่กองออกเลยนะคะ สับไพ่ไปแล้วเหมือนเดิมนะคะได้ Two of Wands ค่ะ The Star Page of Swords Three of Pentacles นะคะแล้วก็ใบสุดท้ายได้ Queen of Wands ค่ะ สำหรับ กองที่สองนะคะ หัวข้อก็คืองานที่กำลังทำอยู่จะได้ มีโอกาสที่จะได้เติบโตไหม ช่วยเห็นถึงคนที่ พร้อม มากๆมีความพร้อมอะค่ะมีความแบบ อยากที่จะ พัฒนานะคะกำลังแบบไฟลุกเลยค่ะมีแรงมีไฟในการทำงาน สุดๆนะคะแล้วก็รู้สึกถึงคนที่งานกำลังไปได้ด้วยดี ถ้าตอนนี้นะคะ รู้สึกแบบนี้ กองนี้เลือกถูกแล้วนะแต่ว่าถ้าไม่ใช่ให้ไปเลือกกองอื่นดูนะคะ นอกจาก ความรู้สึก ที่รู้สึกว่าคุณดูมี passion กับการทำงาน มีแบบว่า เขาเรียกอะไรดูเห็นหนทางการขยับขยายต่างๆดูไปได้สวยกับงานที่ทำอะไรเงี้ยนะคะ คุณยังรู้สึกคือเชื่อว่ากองเนี้ยลึกๆแล้วอะรู้ตัวอยู่แล้วแหละว่ายังไงก็ได้ ยังไงก็มีโอกาสได้เติบโตในสายงานที่ทำอยู่ เพราะคุณได้ The Star แล้วคุณก็ได้ Three of Pentacles คืองานของคุณนะ มีแต่คนคอยช่วยเหลือนะคะ มีคนคอยช่วยเหลือ แล้วก็มันไปได้สวยมากตอนนี้มันดูกำลังไปได้ดีนะคะ คนรอบตัวดี ให้การช่วยเหลือดี คุณก็มี passion ในการทำงานนะคะ มองงานปุ๊บแบบรู้เลยว่าปัญหาคืออะไร จะแก้ปัญหายังไง ต้องทำยังไง เห็นถึงคนที่มี vision ในการทำงานนะคะ แล้วก็ดูเก่งอะ ดูทำงานเก่ง แค่ว่านะตอนนี้มันกำลัง มันกำลังเริ่มนะคะ เออ มันก็ดูกำลังเริ่ม ดูกำลังไปต่อได้อีกไกลๆ อะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็ เอ่อ ความรู้สึกของคุณนะตอนนี้มันเป็นความรู้สึกสบายใจ ไม่ได้มีความกังวลนะ โชรู้สึกไม่เห็นถึงความกังวลในการ การ เอ่อ เกี่ยวกับเรื่องงานเลยนะคะ แค่เข้ามาดูเฉยๆหรือเปล่า สำหรับคนที่เข้ามาเลือกกองเนี้ย อืม คือรู้อยู่แล้วว่ายังไงตัวเองก็ได้ ถ้าสมมติ เอ่อ เป็นพนักงานบริษัท หรืออะไรก็ตามที่ ที่ไม่ได้ ไม่ใช่เจ้าของธุรกิจอะ เชื่อว่าลึกๆแล้วคุณรู้อยู่แล้วว่ายังไงคุณก็ต้องได้เลื่อนขั้น ถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ งานที่ทำอยู่ก็มีโอกาสที่จะเติบโตสูงมาก ลูกน้องดี คนรอบข้างดี ครอบครัวดีนะคะ แล้วงานก็กำลังไปได้ดี คือทุกอย่างมันกำลังไปได้ดีหมดเลย แล้วเขาก็บอกด้วยว่า โอเค เดี๋ยวในอนาคตอะ คุณจะเริ่มมีอำนาจมากขึ้นนะคะ มีอำนาจ คือมันเริ่มแบบ อะไร เริ่มที่จะมี มีอำนาจ มีงานที่เข้ามาแบบมีความท้าทาย เออ มีความท้าทาย อาจจะดู ดูยากนะคะ ดูยาก ดูอะไรไปบ้าง แต่ด้วยคุณได้ Two of Wands เป็นไพ่ตัวตนอะ โอ้โห สบายนะคะ เห็นถึงความแบบสู้ เห็นถึงความสนุกด้วย ทำอะไรพวกเนี้ย เชื่อว่าคุณดู ดูมีความสุข ดูสนุกมากนะคะ อืม เป็นคนชอบเอาชนะไหมคะ เหมือนชอบแบบเจอปัญหาจะชอบเอาชนะ จะ จะไม่ยอมแพ้นะคะ ดีนะคะ ดีค่ะ ถ้ากับปัญหานะ ดีค่ะ แล้วก็บางคนอาจจะชอบการแข่งขันเนาะ ในกองเนี่ย รู้สึกว่าแบบ โอ้ พอแบบ เหมือนมันมีไฟอะ เพื่อน แบบเพื่อนร่วมงานเยอะ แล้วก็อาจจะมีบางส่วนที่ เขาเรียกอะไร เหมือน เหมือนเป็น เอ่อ คนสองคนที่ถูกให้รับเลือกว่าใครจะได้เป็นหัวหน้าอะไรเงี้ย แล้วคุณก็เป็นหนึ่งในนั้น อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วคุณก็ดู เขาเรียกว่าอะไรเหมือนรู้รู้เขาอะ รู้ว่าอีกฝ่ายแบบมีจุดอ่อนยังไงอะไรยังไงบ้าง คุณมีคน support แบบไหนมี connection แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ วางแผนละ อ่าเข้าใจไหมเราก็เริ่มวางแผนละเออเราเหนือกว่าเขาตรงนี้เราอ่อนกว่าเขาตรงนี้เราจะแก้เกมยังไงอะไรอย่างเงี้ยเห็นถึงคนที่แบบ เก่งแบบนั้นอะนะคะแล้วแน่นอนค่ะตอนจบคือได้ Queen of Wands ไพ่บอกเลยว่าเออยังไงก็ก้าวหน้าและเติบโตค่ะไม่ว่าคุณจะทำงานสายไหนเป็นเจ้าของธุรกิจหรือว่าไม่ได้เป็นหรือว่ากำลังทำอะไรอยู่นะคะจะเป็นฟรีแลนซ์หรืออะไรก็ตาม ยังไงคุณก็เติบโตในสายงานที่คุณทำอยู่นะตอนนี้แน่ๆค่ะ ทุกอย่างจะไปได้สวย เลยดูแล้วไม่ค่อยมีอุปสรรคเลยนะ นะคะชมไม่ค่อยเห็นถึงอุปสรรคเท่าไหร่ เห็นถึงความชมว่าตัวตนคุณมันค่อนข้างสู้อะนะคะดูสู้ดูแบบ ชอบอะไรที่ท้าทายอะไรใหม่ๆมันเลยดูอะไรที่เข้ามาสำหรับคุณอะความรู้สึกคุณมันแบบเบาๆ คุณเลยได้ The Star ค่ะรู้สึกแค่นี้เองเหรอเฉยๆฉันเก่ง ชอบ energy นี้มากชอบชอบทำงานกับคนที่มี energy นี้มากนะคะเพราะว่า มันดูสนุกมากมันดูแบบไปด้วยกันได้ดูแบบ เออดูสนุกอะนะคะ ก็นั่นแหละนะคะถ้าใครที่เข้ามาดูแล้วก็ ชมว่าคุณไม่มีคำถามหรอกคุณลึกๆคุณรู้อยู่แล้วอะ จริงๆว่าคุณยังไงคุณก็ไปได้ ก็นั่นแหละค่ะอย่างที่คุณคิดเลยไพ่ก็ confirm นะคะว่ายังไงคุณก็ไปได้แล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตไปอีกได้ไกลเลยยินดีด้วยนะคะสำหรับกองที่สอง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่สามนะคะ King of Pentacles ค่ะ เดี๋ยวจะเอาไพ่กองเลยนะคะ สับไพ่ไปแล้วเหมือนเดิมค่ะใบที่หนึ่งได้ Five of Wands ค่ะ ใบที่สองได้ The Magician ค่ะ ใบที่สาม Three of Pentacles ค่ะ ใบที่สี่ Eight of Wands และ ใบที่ห้า Five of Pentacles ค่ะ หัวข้อของเราในวันนี้นะคะก็คืองานที่กำลังทำอยู่มีโอกาสที่จะได้เติบโตไหม เอ่อ energy ตอนนี้คือ การ มีความคิดเห็น ไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับเพื่อนร่วมงานหัวหน้า หรือเปล่า ตอนนี้มีความขัดแย้งกันอยู่ลึกๆ อาจจะไม่ได้แสดงออกชัดเจน แต่ว่า เหมือนมีการ แสดงความคิดเห็นออกไอเดียแล้วก็ ไม่ได้รับการตอบรับอะคนอื่นอาจจะปัดตกหรืออะไรประมาณเนี้ย นะคะ ถ้าตอนนี้มี energy ประมาณนี้นะคะ เลือกกองถูกแล้ว แต่ว่าถ้ายังไม่ได้มี energy ประมาณนี้ก็ลองเลือกกองใหม่ดูนะคะ เอ่อ อย่างที่บอกว่าเห็นถึงคนที่ ดู มันมันมันคือจะว่าฟาวฟอนส์มันไม่เชิงทะเลาะเบาะแว้งนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นแค่ความคิดเห็นไม่ตรงกัน ไม่ได้ถึงกับมีการทะเลาะ ทะเลาะมีปากเสียงอะไรไม่ใช่ มันมีการออกไอเดียแล้วก็ เหมือนพอเราออกไอเดียไปนะคะ เพื่อนร่วมงานบอกว่า เออไม่ไม่ชอบอะอันเนี้ยมันดูไปไม่ค่อยได้เลยเนี่ย เอาอีกอันนึงไหมอะไรเงี้ยนะคะ ประมาณนี้ ก็มีความแบบอาจจะไม่พอใจกันอยู่ลึกๆบ้าง ทำให้รู้สึกไม่ค่อยโอเค เท่าไหร่ สักเท่าไหร่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันจะดีนะคะ หมายถึงว่า Five of Wands เนี่ย มันจะ เหมือนเป็นกลุ่มคนที่ความคิดไม่ตรงกันเฉยๆ เดี๋ยวสุดท้ายแล้วพอมีการพูดคุยกันปรับความเข้าใจกันแล้วมันจะดีขึ้น แค่ตอนนี้มัน มันเยอะ คนมันเยอะเรื่องมันเยอะนะคะ เอาแล้ว เดี๋ยวนะ ขอโทษนะคะ เอ่อ แล้วก็ตัวตนของคุณนะคะ ที่รู้สึกได้อย่างหนึ่งคือคุณฮะเป็นคนมั่นใจในตัวเองมากนะคะ แล้วมั่นใจด้วยว่า เอ้ย ฉันเก่ง ฉันทำได้ เนี่ย มันโอเคนะคะ มันทำได้จริง เพียงแต่ ชมรู้สึกถึงคนที่ ไม่มี connection คือถ้าคุณมีคุณก็จะน้อยกว่ากว่าเพื่อนอะ โอ้ยมาอีกแล้วโอ้ยขอโทษนะคะ อ่ะหนูหนูมานี่ดีกว่า ค่ะ ก็ เหมือนเห็นแบบว่า คือถ้ามีถึงคุณจะมี connection คุณจะมีน้อยกว่าคู่แข่งอะน้อยกว่าเพื่อนอะไรแบบนี้ค่ะ จริงๆอะคุณมีโอกาสแล้วก็มีสิทธิ์ในการที่จะได้การเติบโตในสายงานค่อนข้างสูงเลยนะคะ เพียงแต่ว่า โชว์ว่ามันติดเรื่อง connection อะ ไพ่เลยแนะนำนะคะใบนี้ไพ่แนะนำ นะคะไพ่เลยแนะนำบอกว่าแบบว่าให้ ให้ลอง หา connection ดู อย่างนั้นเลยอะเออหา หาคนที่จะ คนที่จะ support นะคะ หรือว่าอะไรแบบเนี้ย ยากไหมอะหา connection เนี่ย คือถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ คือคุณเข้าใจไหมคะ คุณจะเก่งแค่ไหนก็ตามอะแต่ถ้าอีกฝ่ายเขามาด้วย รู้จักคนนั้น รู้จักคนนี้อะ เก่งแค่ไหนมันก็ จะโตได้ยังไงอะมันยากอยู่นะ อืม ดังนั้น ดังนั้นเขาก็เลยบอกเออให้ไปหา connection ดู คุณอาจจะต้องไปแบบ ไปแสดงความสามารถนะคะให้กับ คนนั้นคนนี้หรือแสดงตัวตนให้ให้มีคนแบบ ที่ตำแหน่งใหญ่ๆสูงๆกว่าคุณคอย support หน่อยนะคะ เอาจริงๆมันปฏิเสธไม่ได้หรอกว่า connect มันปฏิเสธไม่ได้อะว่า connection มันไม่จำเป็นอะไรเงี้ย ในหลายๆที่มันก็ยังจำเป็นอยู่ โจจะบอกให้ว่าในบางบริษัทนะคะ ไม่มีใคร ไม่มี connection อันนี้จริงๆ ทุกคนล้วนเป็นเด็กฝาก ไม่มีใครไม่เป็นเด็กฝาก มีบริษัทแบบนี้จริงๆ เป็นบริษัทใหญ่ด้วย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้แหละ นะคะ ใหญ่ๆ ข้างในจริงๆ ลึกๆอะ ที่โชว์รู้รู้มานะคะ รู้มา พอพอเพื่อนโชว์เนี่ยแหละ <laughs> เพื่อนเนี่ยแหละค่ะ ก็เนี่ย เนาะในเรื่องของงานมันก็มีคุยกันบ้างนะคะ ซึ่งมันมีแบบนี้จริงๆ ทีนี้มันยาก ที่จะก้าวหน้าเหมือนกันนะ ถ้าต้องสู้ด้วยเรื่องอะไรพวกนี้นะคะ ก็ ลองดูแล้วกัน เรื่องพวกนี้มันก็ค่อนข้างยากเนาะ แล้วบริษัทใครบริษัทมันด้วย นะคะ เขาก็บอกว่าคือตัวไพ่อะค่ะ เขาก็เตือนว่าถ้า คุณ เอ่อ ยังแบบว่า หา เหมือนหา connection ไม่ได้นะคะ หรือว่ายังมีน้อย น้อยกว่าเพื่อนคนอื่นๆเนี่ย มันก็จะเหนื่อย มันอาจจะยังไม่ได้ขยับขยาย หรือว่ามีโอกาสที่จะได้เติบโตเลื่อนขั้นในช่วงนี้ อาจจะต้องรอไปก่อน แต่ถ้า คุณนะคะ แสดงความสามารถ แสดงตัวตนหรืออะไรก็ตาม แล้วแบบ เออ มีคนแบบ support มีคนดันน่ะ มันก็จะ ทำได้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้เติบโตในสายงานนี้เพิ่มมากขึ้นอีก ค่ะ ใช่ เห็นประมาณนี้ค่ะนะคะ ก็ลอง ลองดูแล้วกัน ให้ชด โห ยากนะหา connection หาคนที่คอย support เราถ้าไม่ได้แบบ ถ้าไม่ได้มีคนที่รู้จักอยู่ในบริษัทเดียวกันมันก็ยากมาก นะคะ ยิ่งถ้าเจอ ยิ่งถ้าเจอ หัวหน้างานที่เขาไม่ได้ใส่ใจพนักงานเท่าที่ควรนะคะ ก็ยากที่จะเติบโต เลยแหละ เนาะแต่ว่าช่วยเป็นกำลังใจให้นะคะ เพราะไพ่เขาก็บอกอยู่ว่ามันมีทางอยู่นะ นะคะ มันมีทางอยู่ก็ลองดูแล้วกันนะคะ ก็หวังว่าคุณจะ ได้เติบโตในสายงานที่คุณทำอยู่นะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ